รถแต่งหล่อๆต้องมาที่ MG ช.เอราวัณ สวัสดีค่ะ เรนูค่ะ จาก MG ช.เอราวัณ กลุ่มผู้แทนจำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งของภูมิภาคนี้นะคะ วันนี้เรนูก็จะมารีวิวก่อนการส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ คันนี้ เป็น MG ไฟรุ่น X นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดของคุณมาริสานะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ คันนี้คุณมาริสาทักเรนูมาว่าต้องการรถสีดำแล้วก็แต่งแบบมาดเข้มอะค่ะพี่ เดี๋ยวเรนูจะพาชมเลยนะคะว่าเรนูแต่งรถ แบบไหนให้น้องมาริสาบ้างนะคะบุกมาว่าชุดแต่งต้องเป็นสีดำด้วย คือคันนี้เรนูแต่งสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าซ้ายขวานะคะ จะเน้นชุดแต่งดำดุหมดเลยนะคะ คันนี้มีความพี่เรนูพิเศษอีกชิ้นหนึ่งคือกันศาสตร์นะคะ กันศาสตร์ก็สีดำด้วยเหมือนกันนะคะ แถมให้ลูกค้าก็จะเป็นฟิล์มดำเซรามิกเอ็กต้านะคะ คันนี้ด้านหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นชุดแต่งก็จะเป็นสปอยเลอร์นะสปอยเลอร์ก็สีดำเหมือนกันนะคะ คันนี้เน้นดำทั้งคันเลยค่ะคุณลูกค้า แต่งออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ชมภายในกันเลยนะคะ คันนี้ภายในนะคะ ห้องโดยสารจะกว้างนะคะคุณลูกค้า เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะคุณลูกค้าลาย two-tone สีดำแดง แล้วรุ่นนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดอะเบาะผู้ขับขี่จะปรับไฟฟ้าค่ะ ถัดมานะคะ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะ รุ่นนี้จะมี ซันรูฟนะคะคุณลูกค้า พิเศษสุดๆที่เรนูแถมให้นะคะ คันนี้จะมีกล้องบันทึกหน้า กล้องบันทึกหน้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ มาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ กว้างค่ะ นั่งสะดวกสบายนะคะ รุ่นนี้มีความพิเศษมีระบบ iSmart สามารถแชร์กุญแจไปให้บุคคลอื่นได้ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเรนูจัดโปรพิเศษออกรถศูนย์บาทค่ะ ฟรีชุดแต่งรอบคัน จัดโปรตอนนี้อยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักหาเรนูได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะเรนูมีบริการส่งมอบรถถึงที่แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาถึงบ้านด้วยค่ะ แล้วก็ ถ้าลูกค้ามีใจรักจะซื้อเรโนถึงเรโนรีวิวไม่เก่ง ก็สามารถมาซื้อกับเรโนได้นะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยกับคลิปดีๆนะคะ แล้วก็จะแต่งรถ MG สวยๆ มาลงคลิปให้ผู้ชมทางบ้านดูอีกนะคะ ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ